อัปเดตข่าวลือ iPhone สิบเจ็ด ประจำเดือนเมษายนนี้กันค่ะ ว่าตอนนี้หน้าตา iPhone สิบเจ็ด เป็นประมาณไหนกันบ้าง สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone สิบเจ็ด กันอีกแล้วนะคะสำหรับเดือนเมษายนว่าเดือนเมษายนนี้เนี่ยมีข่าวลืออะไรใหม่ๆออกมาบ้าง และมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ ถ้าอยากรู้กันแล้วนะคะ ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่ามาเริ่มกันที่ข่าวลือแรกนะคะ กับข่าวลือที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone ในรุ่นล่าสุด ที่คาดว่าจะมาในรูปแบบที่บางเฉียบบางที่สุดใน iPhone ทุกรุ่นเลย นั่นคือตัวของ iPhone สิบเจ็ด Air นั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันนะคะ กับข่าวลือที่บอกว่า iPhone เนี่ยเขากำลังจะวางแผนที่จะทำโทรศัพท์มือถือที่เป็นรูปแบบไร้สายออกมานั่นเองค่ะ ใช้การชาร์จก็เป็นการชาร์จรูปแบบ MagSafe แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งข่าวลือนี้เนี่ยเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีก่อนหน้านี้ก็เงียบๆไปแล้วใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกันกับว่า iPhone นะคะ หรือว่า Apple เนี่ยเขาจะพับโครงการนี้เก็บไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นโครงการต้นแบบนะคะของตัว iPhone สิบเจ็ด นะคะ รุ่น Air นี้เลยก็ว่าได้แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีปัญหากับทางสหภาพยุโรปมาก่อนนะคะ กับการที่ใช้งานนะคะ พอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็นพอร์ต Lightning ทำให้ต้องเปลี่ยนนะคะ มาใช้งานพอร์ต Type C เพื่อที่จะสามารถจำหน่ายในสหภาพยุโรปนะคะ หรือว่าโซนฝั่งยุโรปได้นั่นเองค่ะ จากการเปลี่ยนของ iPhone สิบสี่ มาเป็น สิบห้า อย่างที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันนะคะ การที่จะใช้งานนะคะ การเชื่อมต่อแบบไร้สายไปเลยสำหรับ iPhone สิบเจ็ด Air เนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการจัดจำหน่ายในโซนยุโรปแบบนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับการใช้งานนะคะ คาดว่าตัวของ iPhone สิบเจ็ด Air เนี่ยจะยังเป็นตัวของโมเดลที่ยังใช้พอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็น ยู เอส บี ซี อยู่ แต่ถ้าหากว่าการจำหน่ายเนี่ยได้รับผลตอบรับดี ในรุ่นถัดไปเนี่ยอาจจะได้เห็นการใช้งานในรูปแบบที่ไร้สายก็เป็นได้เหมือนกันค่ะโดยสเปคเบื้องต้นนะคะของตัว iPhone สิบเจ็ด Air ที่เราจะได้เห็นกันเนี่ยมาในรูปแบบของขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหก นิ้วด้วยกันค่ะ และคาดว่าในด้านของความบางนะคะ จะบางเฉียบอยู่ที่ประมาณ หก มิลลิเมตร ซึ่งบางข่าวลือเนี่ยก็ออกออกมานะคะ ว่าอาจจะทำความบางได้มากกว่า หก มิลด้วยซ้ำ แต่ว่าในทางนี้ทางนั้นนะคะ ข่าวลือซะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หก มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันในช่วงเปิดตัวอีกทีนึงว่าความบางเนี่ยจะทำมาได้เท่ากับ หก มิลลิเมตรจริงๆไหม หรือว่าจะทำมาได้เล็กกว่า หก มิลลิเมตรอีกค่ะ ส่วนในด้านของการใช้งานอื่นๆนะคะ หน้าจอก็ยังคงมีตัวของ Dynamic Island มาให้เราได้ใช้งานกัน ตัวชิปเซ็ตนะคะ ก็คาดว่าจะใช้เป็นตัวของ เอ สิบเก้า Bionic นะคะ ส่วนขนาดความจุมาในขนาดความจุ แรม แปด กิก เพื่อให้รองรับต่อการใช้งาน Apple Intelligence ได้ค่ะ และยังมีข่าวลือบางข่าวลือออกมานะคะ ว่าในบางพื้นที่เนี่ยหรือว่าในบางรุ่นนะคะ อาจจะไม่รองรับการใช้งานการใส่ซิมการ์ดแล้ว หรือว่าไม่ได้รองรับการใช้งานการใส่นาโนซิมนั่นเองค่ะ อาจจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบการใช้งาน eSIM แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งจากสเปคที่เราเห็นกันนะคะ ก่อนหน้านี้ในตัวของ iPhone สิบเจ็ด Air เนี่ย ถึงแม้ว่าจะได้เปรียบนะคะ ในเรื่องของความบาง ความสวยงามการพกพาที่สะดวกก็ตามแต่ แต่ว่าโดยภาพรวมของสเปคเนี่ยก็ยังด้อยกว่าในรุ่น Pro นะคะ อยู่ดีนั่นเองค่ะ ซึ่งคาดว่านะคะในตัวของ iPhone สิบเจ็ด Air เนี่ยก็จะมาเปลี่ยนแปลงนะคะ กับตัวของโมเดลที่เป็นตัวของ iPhone สิบเจ็ด Plus เพราะว่าหลังๆมานี้นะคะ ตัวของรุ่น Plus เนี่ยทำรายได้ได้น้อยลงนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบของตัว Air เข้ามาแทนนั่นเองค่ะส่วนโมเดลนะคะที่เราจะได้เห็นกันเนี่ยก็คาดว่าจะยังมาพร้อมกันทั้งหมด สี่ โมเดลเหมือนเดิม แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวของ iPhone สิบเจ็ด นะคะที่มาในขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว iPhone สิบเจ็ด Air นะคะที่มาในขนาด หกจุดหก นิ้ว iPhone สิบเจ็ด Pro นะคะที่มาในขนาด หกจุดสาม นิ้ว และ iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะคะที่มาในขนาด หกจุดเก้า นิ้วนั่นเองค่ะ ซึ่งโดยภาพรวมนะคะในทุกๆรุ่นเนี่ยก็ยังคงคาดว่าจะใช้งานตัวของหน้าจอที่เป็น panel นะคะ แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในเรื่องของสีสันการให้กราฟิกต่างๆเนี่ยก็ถือว่ายังตอบโจทย์สำหรับใครที่เคยใช้งาน iPhone มาก็จะรู้ว่าคุณภาพเนี่ยได้คุณภาพที่สูงเลยทีเดียวนะคะ พร้อมทั้งยังมีข่าวลือออกมาอีกนะคะ ว่าในทุกรุ่นใน iPhone สิบเจ็ด นะคะ ที่เราจะได้เห็นกันในปีนี้ คาดว่าจะรองรับการใช้งานนะคะ หน้าจอโปรโมชั่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ในทุกรุ่นเลย แล้วก็ยังคงรองรับการใช้งานหน้าจอที่เป็นรูปแบบของ เอช ดี อาร์ แล้วก็ Dolby Vision ได้เหมือนกันทุกรุ่นด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องมารอรุ้นกันอีกทีนึงนะคะ ว่าตอนที่เปิดตัวออกมาเนี่ยจะรองรับได้จริงไหมสำหรับหน้าจอโปรโมชั่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ค่ะ ถ้าได้จริงเนี่ยสาวกคนที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือในรุ่นธรรมดาก็เตรียมตัวเฮกันได้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่รอการถอด Dynamic Island ออกแล้วก็จะมาใช้งานตัวของ iPhone นะคะ ก็จำเป็นจะต้องรอกันต่อไปก่อนนะคะ เพราะว่าคาดว่านะคะในการใช้งาน Dynamic Island ในรุ่นของ iPhone สิบเจ็ด Series นะคะ ก็ยังคงใช้งานเป็นตัวของ Dynamic Island อยู่ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ไม่มีการปรับลดขนาดแต่อย่างใด เพราะว่าในส่วนของข่าวลือนะคะ ที่ออกมาว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในด้านของการใช้งาน Face ไอ ดี รูปแบบใหม่เป็นการปรับปรุงและพัฒนาตัวของ Face ไอ ดี ให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่านะคะในด้านของการใช้งานที่เป็นการฝังอยู่ใต้หน้าจอที่จะสามารถดึงตัวของ Dynamic Island ออกไปได้เนี่ย ก็ยังไม่ได้สามารถทำได้ในปีนี้ค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของการดีไซน์กันบ้างนะคะ ในส่วนของการดีไซน์เนี่ยขอยกเป็นรุ่น Pro ละกันนะคะสำหรับ iPhone สิบเจ็ด Pro และ iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะคะ คาดว่ารอบล่าสุดนี้นะคะ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยมีข่าวลือใหม่ออกมานะคะ ว่าจะเปลี่ยนรูปแบบของการดีไซน์ ให้เป็นรูปแบบนะคะ half glass half aluminum นั่นเองค่ะ ก็คือจะใช้ส่วนหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นกระจกแล้วอีกครึ่งหนึ่งเป็นอลูมิเนียมนั่นเอง แถมยังมีการวางกล้องในรูปแบบใหม่นะคะ ที่คาดว่าจะวางเป็นรูปทรงแนวนอน อยู่ทางด้านหลังของตัวเครื่องนั่นเองค่ะ ทำให้การดีไซน์นะคะ มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆในรอบนี้สำหรับใครนะคะที่รอการเปลี่ยนแปลงในด้านของการดีไซน์อยู่คาดว่ารอบนี้เนี่ยจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เยอะมากๆเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ใช้งานนะคะ ตัวของวัสดุในการทำตัวเครื่องนะคะ เป็นไทเทเนียม ก็คาดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนกลับมาใช้อลูมิเนียมเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในด้านของการใช้งานตัวเครื่องเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของตัวเครื่องนะคะ ที่มีความแข็งแรงทนทาน ความสวยงามนะคะ เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เนี่ยเขามีการใช้งานนะคะ ที่มีข่าวลือออกมาว่าจะได้ตัวของแบตเตอรี่รูปแบบใหม่ทำให้นะคะลดพื้นที่ในการใช้งานนะคะ ความหนาของตัวเครื่องทำให้เรามีแนวโน้มนะคะ ที่จะได้เห็นตัวของ iPhone ในรุ่น Pro และรุ่น Pro Max ที่มีความบางมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนการใช้งานชิปเซตนะคะ แน่นอนว่าหลายๆ คนน่าจะเดากันได้อยู่แล้วสำหรับการใช้งานชิปเซตที่รุ่นธรรมดาเนี่ยคาดว่าจะใช้งานเป็นตัวของ เอ สิบเก้า Bionic นะคะ ส่วนตัวที่เป็นรุ่น Pro นะคะ ก็คาดว่าจะใช้เป็นตัวของ เอ สิบเก้า Pro นั่นเอง ซึ่งในด้านของตัวชิปเซตเนี่ยประสิทธิภาพของรุ่น Pro ก็จะทำงานได้ดีมากกว่า มีในด้านของการประมวลผลนะคะที่ได้ความรวดเร็วนะคะ แล้วก็ฉลาดมากกว่า พร้อมทั้งยังรองรับ เอ ไอ นะคะ ในการประมวลผลขั้นสูงเนี่ยได้ดีกว่าด้วยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในด้านของการใช้งานทั่วไปโดยภาพรวมเนี่ย ทั้งสองรุ่นก็รองรับการใช้งานทั่วไปได้อย่างดีอยู่แล้วสำหรับการใช้งานชิปเซตรุ่นใหม่อย่างตัวของ เอ สิบเก้า นะคะ นอกจากนี้นะคะในด้านของการใช้งานชิปเซตแล้วเนี่ยทั้งหมดทุกรุ่นทุกโมเดลนะคะในตัวของ iPhone สิบเจ็ด ก็คาดว่าจะมาในขนาดความจุเริ่มต้นอยู่ที่ แรม แปด กิกเหมือนกันเพื่อรองรับการใช้งาน Apple Intelligence ได้นะคะ แล้วก็รองรับการอัปเกรดนะคะในการใช้งานตัวของ Apple Intelligence ที่ต้องใช้นะคะในด้านของขนาดความจุสูงเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น อาจจะมีการอัปเกรดนะคะในส่วนของการใช้งานขนาดความจุเริ่มต้นด้วยก็เป็นไปได้ค่ะและนอกจากนี้นะคะในรุ่น Pro และรุ่น Pro Max เนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีข่าวลือออกมานะคะว่าจะมีการเปลี่ยนระบบระบายความร้อนที่เป็นตัวของ Vapor Chamber Cooling นะคะสำหรับทุกรุ่นใน iPhone เลย แต่ว่าข่าวลือล่าสุดที่ได้มานะคะก็คาดว่าจะเปลี่ยนนะคะไปใช้ระบบระบายความร้อนที่เป็นตัวของ Vapor Chamber Cooling นะคะแค่เฉพาะรุ่น Pro อย่างในตัวของ iPhone สิบเจ็ด Pro และ iPhone สิบเจ็ด Pro Max เท่านั้นค่ะส่วนระบบ Wi-Fi แล้วก็การรองรับ ห้าจี นะคะ Wi-Fi เนี่ยคาดว่าในทุกรุ่นจะรองรับ Wi-Fi เจ็ด เหมือนกัน มีการอัปเกรดในส่วนของการรองรับ Wi-Fi ที่ดีมากยิ่งขึ้น ให้ความเสถียรในการรองรับการใช้งาน กับการใช้งาน Wi-Fi ที่ดีขึ้นนะคะ พร้อมทั้งกับตัวของโมเดล ห้าจี ที่ทุกรุ่นนะคะ ในทุกโมเดลเนี่ยคาดว่าจะมีการอัปเกรดไปใช้ตัวของโมเดล ห้าจี ที่ผลิตเองจากทาง Apple ซึ่งข้อดีนะคะของชิปโมเดล ห้าจี ของทาง Apple ตัวนี้เนี่ยคือเขาจะมีขนาดเล็กนะคะกว่าตัวของโมเดล ห้าจี ที่ได้จากทาง Qualcomm ก่อนหน้านี้ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ประกอบกันและทำให้ตัวเครื่องในทุกๆรุ่นนะคะ มีขนาดนะคะที่บางลง สามารถจับถือได้ถนัดมือได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และในส่วนของการใช้งานนะคะ ในด้านของตัวกล้องและการถ่ายภาพเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็เตรียมตัวเฮกันได้ทุกคนเลยนะคะสำหรับใครที่เล็งๆจะซื้อนะคะ ตัวของ iPhone สิบเจ็ด อยู่ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะคะ เพราะคาดว่าจะมีการอัปเกรดในส่วนของกล้องหน้า จากที่ก่อนหน้านี้เป็นกล้องหน้า True Depth ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลมาตลอดเนี่ยในรุ่นของ iPhone สิบเจ็ด เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงตัวของหน้าจอนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะใช้กล้องที่มีการอัปเกรดมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนเป็นขนาดความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้ใช้ สิบสอง ล้านมาตลอดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ตั้งใจจะซื้อรุ่นธรรมดาใช้งานอยู่แล้วเนี่ยก็คาดว่าจะได้กล้องหน้าที่มีการเซลฟี่ หรือว่าการใช้งานกล้องหน้าสำหรับใครที่ไลฟ์สดโดยกล้องหน้าเนี่ยก็จะได้กล้องที่มีความคมชัดแล้วก็ละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนในด้านของการใช้งานกล้องหลังนะคะ ในส่วนของรุ่นธรรมดาอย่าง iPhone สิบเจ็ด และ iPhone สิบเจ็ด Air เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีข่าวลือออกมาหนาหูมากนักนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นรุ่นของ iPhone สิบเจ็ด Pro และ iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะคะ เตรียมตัวเฮกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่านะคะเรากำลังจะได้เห็นการใช้งานตัวกล้องนะคะ เป็นตัวกล้องหลัง สาม ตัวขนาดความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลทุกตัวแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของกล้องหลักกล้อง ultra wide นะคะ หรือว่ากล้อง telephoto ซึ่งคุณสมบัติของกล้อง telephoto รอบนี้นะคะ ก็คาดว่าจะสามารถซูม optical ได้ ห้า เท่าด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยคาดว่านะคะเขาจะมาด้วยกันกับการที่ให้มาพร้อมกันตัวของ LiDAR Scanner นะคะ ที่ทำให้ตัวของการถ่ายภาพมันมีความคมมากยิ่งขึ้น สามารถซูม ห้า เท่าได้โดยที่ลดในด้านของความสั่น แล้วก็ลดนะคะในส่วนของการสูญเสียความละเอียดได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ในส่วนของกล้องที่เป็นเลนส์ telephoto นะคะ ก็คาดว่านะคะตัวนี้นะจะมาด้วยกันกับเทคโนโลยีนะคะ ตัวของเลนส์ที่เป็นตัวของ Tetraprism นะคะ ที่ทำให้ช่วยในเรื่องของการลดการสั่นนะคะของตัวการใช้งานการซูมของภาพได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะ ในการปรับสภาพแสงได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับรอบนี้ และสุดท้ายนี้เป็นข่าวลือเกี่ยวกับในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ที่แน่นอนว่าในด้านของแบตเตอรี่เนี่ยยังไม่ได้มีข่าวลืออะไรออกมาเยอะมากนัก ถึงเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยก็ได้ค่ะ แต่ที่แน่นอนนะคะในทุกรุ่นของ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยก็คาดว่าจะใช้พอร์ตการเชื่อมต่อแล้วก็พอร์ตการชาร์จที่เป็นรูปแบบ Type C เหมือนกันทุกรุ่นนะคะ แต่ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีการอัปเกรดในส่วนของความเร็วต่างๆไหม อันนี้เนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวของแบตเตอรี่เนี่ยสำหรับในข่าวลือต่างๆ ยังไม่ได้บอกออกมาว่าปริมาณหรือว่าการอัปเกรดในส่วนของขนาดความจุจะมีประมาณมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะมีการเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นจะได้ในเรื่องของความบางความเบาของตัวเครื่องที่ดีมากยิ่งขึ้น กับในด้านของตัวแบตเตอรี่ก็คาดว่าจะสามารถให้ขนาดความจุที่เยอะมากขึ้นได้ค่ะ อันนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูข่าวลือช่วงใกล้ๆวันเปิดตัวอีกทีนะคะ และถัดมานะคะเรามาพูดถึงในเรื่องของราคาการเปิดตัวกันบ้างดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะแต่จะไม่ได้ไล่ราคาในแต่ละรุ่นให้นะคะ แต่คาดหวังไว้นะคะว่าราคาในส่วนของรุ่นเริ่มต้นอย่างตัวของ iPhone สิบเจ็ด นะคะ ที่เป็นรุ่น standard พื้นฐานเลยเนี่ย คาดว่าราคาเริ่มต้นมานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถึงประมาณ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้เปิดตัวช่วงไหนกันนะคะ แน่นอนว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ก็คาดว่าจะเปิดตัวเท่าๆกันกับปีก่อนหน้าเลยค่ะ ก็คือช่วงของเดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั่นเองค่ะ ก็อีกไม่กี่เดือนแล้วนะคะ ก็สามารถนั่งนับนิ้วรอเลยที่เราจะได้เห็นตัวของ iPhone สิบเจ็ด ที่จะได้เปิดตัวกันในปีนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรวบรวมข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone สิบเจ็ด หน้าตาดูมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะคะสำหรับข่าวลือในเดือนเมษายนนี้ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวของ iPhone สิบเจ็ด กันบ้างเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วย และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย